เอา500อ่ะเต็มที่ไป ช่วยผมอุดหนุนหน่อย
ไม่มีที่เก็บ
200อ่ะ
ไม่มีที่เก็บจริง
มันยังใช้ได้อยู่เนี่ยมีปลั๊กก็วะหาได้ดูแป๊บนึงพี่ดูเห็นปะ เนี่ย
ๆไม่มีที่เก็บค่ะ
100อ่ะ
ไม่มีที่เก็บเหมือนกัน
เอางั้นเอาฟรีไปเลยแล้วกันอ่ะ สวัสดีครับพี่100ป้าก็ซื้อผมนะผมก็อาทร
แค่นี้ป้าก็เสียใจแล้วลูกเอ้ย
โอ้ยครับ เต็มที่เลยป้าผมให้ผมตั้งใจจะให้ไม่มีใครรับผมเลย ลำบากกันเนาะป้าผมอยากจะมาช่วยไงแต่ผมอยากจะมาให้ป้าป้าผมทอนให้ป้า500 ผมรู้
ป้าไม่เอาลูก
ไม่เป็นไรป้า
แค่นี้ป้าก็ดีใจแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
คุณจะขับเองมัน
สวัสดีครับ
อีกที
สวัสดีครับผมแจ็ค
กูว่าไอ้เหี้ยยุคนี้แม่งไม่ใช่ศตวรรษของกูแล้วไม่ใช่ยุคของกูแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับผมแจ็ค แป๊บ เฮลนะครับผมวันนี้นะครับ
ผมจะมาปลอมเป็นเซลล์ขายแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็คือเราต้องปลอมตัวหน่อยเว้ยเพราะเราแบบถ้าแต่งตัวเป็นผู้ดีอย่างเงี้ยมันก็จะดูเหมือนเซลล์ทั่วไปไงแต่นี้จะเป็นเซลล์แนวโสกังอะไรเงี้ยครับเพื่อนๆก็คือแบบว่าเราจะลองเอาพวกสินค้าพวกเนี้ยไปลองขายดูแล้วลองดูว่าเขาเนี่ยจะซื้อเราหรือเปล่าแล้วจะกล้าซื้อหรือเปล่าแบบเป็นทรงโจรเนี่ยเฮ้ยไปขโมยของใครมาหรือเปล่าวะหรือว่ามึงไปลักของใครมาหรือว่ามึงไปรับซื้อของโจรแล้วเอามาขายแต่จริงๆแล้วก็คือตั้งใจที่จะเป็นเซลล์แหละอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะพวกนี้จะคือเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับผมมือหนึ่งจากแมคโครเลยผมซื้อมาแล้วก็แกะกล่องแล้วก็มามัดรวมกันให้เป็นอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองหลอกขายเขาดูจะเป็นชาวพวกนักต้มตุ๋นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน Let's go พร้อมที่จะลุยกันแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กับแจ็คแปปโฮเราไปลุยกันเลย Let's go ผมขายราคาถูกๆเนี่ยขโมยเขามาขายแบบเอากันเองอ่ะ 2-3 พันขึ้นนะเนี่ยแต่ละอย่างอ่ะสนใจไหม
ไม่ค่ะ
ไม่สนใจเหรอตัวนี้ประมาณเกือบ 2,000 เลยเนี่ยตัวนี้ 2,000 นิดๆเลยเนี่ยเอาปะใหม่ๆเลย
ไม่ได้ใช้ที่นี่ค่ะ
เอานะไปขายต่อได้ปะผมขโมยตามหอมาไง เอาเดี๋ยวดูก่อนนะให้ดูสินค้าก่อน เนี่ยใหม่ๆกิ๊กเลยเนี่ยใบประกันยังอยู่เลยเนี่ย ขโมยเขามาเอาปะ
ไม่ค่ะ
เอา500อ่ะเต็มที่ไป ช่วยผมอุดหนุนหน่อย
ไม่มีที่เก็บ
200อ่ะ
ไม่มีที่เก็บจริง
มันยังใช้ได้อยู่เนี่ยมีปลั๊กก็วะหาได้ดูแป๊บนึงพี่ดู เห็นปะ เนี่ย
ๆไม่มีที่เก็บค่ะ
100อ่ะ
ไม่มีที่เก็บเหมือนกัน
เอางั้นเอาฟรีไปเลยแล้วกันอ่ะงั้นอ่ะผมว่า
ไม่เอาดีกว่าค่ะ
งั้นเอาไปอีก500
นี่เอาไปเก็บ
เอาให้ฟรีด้วยให้ตังค์อีก500เอา ผมมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาขายสนใจไหม
ผมไม่มีตังค์จริงๆไม่มีตังค์
ไม่ถูกๆเลย
ผมจริงไม่มีครับช่วงนี้ผมไม่มีตังค์เอาจริง
ไม่ใช่ดูก่อนดูก่อนเอาจริง
ครับ
พี่ดูก่อน
ไม่ได้ผมไม่มีตังค์เอาไม่มีจริงๆผมไม่มีตังค์เอาจริงๆครับไม่เอา
ไม่เป็นไรให้ฟรีให้ฟรี
ไม่ครับพี่
ไม่ให้ฟรีให้ฟรีให้ฟรี
ผม
ไม่มีตังค์ใช่ไหมชัวร์นะบาทหนึ่งเอาบาทหนึ่ง
ใช่
เอาบาทเดียว
จะมีให้ไหมล่ะ
ไม่มีเลยเหรออะไรก็ได้พี่อะไรก็ได้อย่างหนึ่งอะ
ให้จริงๆมีแต่พระครับผมมีแต่พระ
ไม่เอาพี่มันมีค่าไม่เอาเก็บไว้
ครับไม่เป็นไรเอา
เก็บไว้เก็บไว้พี่
ผมให้ได้ครับ
เอาอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้อย่างหนึ่งมาน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกน้ำพริก
จริงๆผมไม่มี
น้ำพริกมา โอเค ทอน500ไปแล้ว เจอพี่นะ เฮียแม่งขายก็ไม่ได้ต้องทอนตังค์ให้อีกเจริญแล้วกูไอ้เฮีย สวัสดีครับพี่ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่พี่สวัสดี
บ้านพี่จะพังหมดแล้วเนี่ย
ไม่ฟังไม่ฟังพี่เดี๋ยวผมซ่อมให้พี่เนี่ยพี่ตอนนี้ผมมีตู้เย็นอยู่ไง
ผมมีนะครับ
เครื่องซักผ้ามียัง
ไม่เป็นไรครับ
พี่ซักมือหรือซักอะไร
มือครับไม่เป็นไร
ซักมือไหมนี่ให้ดูใกล้ๆก่อน ดูใกล้ๆก่อนเลย นี่พี่เครื่องซักผ้าดูแบบทะลุตาเลยพี่ลุกขึ้นมาดูเฉยๆไม่ซื้อไม่เป็นไร
ไม่เมียผมไม่อยู่
เนี่ยอย่างทนเลยพี่เนี่ย ทุบไม่เป็นไรพี่ดูดิลุกขึ้นมาดูก่อนพี่ลุกขึ้นมาดูแป๊บเดียว
กูผิดอะไรเนี่ย
เชื่อผมดิพี่ลุกขึ้นมาดูแป๊บเดียวเนี่ยพี่โทษวาจาไม่สุภาพพี่ลองลุกขึ้นมาดูก่อน ใหม่ๆเลยนะพี่เขาบอกพี่ซักมือใช่ไหมตอนเนี้ยสนใจไหมพี่เชียร์หน่อย
กลัวน้ำจะท่วมหมด
ไม่ท่วมเนี่ยดูดิ ไม่พัง
เดี๋ยวมันจะแตกนะ
ไม่แตกไม่แตกทนอย่างดีเลยเนี่ยดูดิเห็นปะทนไม่พี่ลุกมาดูก่อนมานี่มาเอามือมาสัมผัสนี่มา ผมไม่ได้มานักเลงอะไรนี่
สัมผัสครับ
นี่มือพี่ทุบ นี่ ทน
เฮ้ยพอแล้ว
พลาสติกมัน
เอาไหม
ไม่ครับพี่ต้องถามเมียผมกันอย่างเดียวเลยผมไม่รู้
จริงๆอ่ะผมเนี่ยเลือกขายคนนะแต่พี่เขามองหน้าผมไงเมื่อกี้
ไม่ได้มองผมนึกว่าขี่ซื้ออะไร
ผม มองพี่มองเนี่ยผมขี่หน้ามาพี่มองหน้าผมเนี่ยผมก็เลยอยากจะขายพี่ไง
ผมมองหาเรื่องผมนั่งฟังเพลง
เอางี้ดีกว่า 5,000
ไม่มีตังค์หรอก
ไม่ขาย5,000ไม่ขาย1,000 1,000 1,000เอาใหม่ๆเลยเนี่ยขโมยมาจากหอเนี่ยหอไหนเนาะ
โอ้ยอะ บ้าเหรอมันขโมยมันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอก
เอางี้
ถ้าผมมองไม่หาเรื่องอ่ะ
500พี่
เอา
500เอานะ
ลง
แล้วของใครอะพี่
เอามา
อย่ามาใช่ว่าตำรวจมาจับข้าที่หลัง
ไม่มีตำรวจหรอกของขโมยมาตำรวจไม่รู้ใครจะไปรู้เอาพี่เนี่ย500เอา
เอาเดี๋ยว
พี่ยก ไม่ได้พี่ต้องยกให้ไหวโอเค500ตังค์มา
ลุกยุดทำไมล่ะพี่
ไม่ได้แต่ยกพี่
เดี๋ยวทำไมล่ะ
ยกไว้ยกไว้
ไม่เอาพอแล้วมันหนัก
ยกไว้ผมต้องถ่ายรูปส่งบริษัท
ไม่ถ่ายรูปพี่พอแล้ว
ผมถ่ายรูปส่งบริษัท
พี่มันหนักโต๊ะ
ถือก่อนแล้วเดี๋ยวพี่หลบกล้องอันนี้นึงถ่ายรูปส่งบริษัทพี่มองกล้องพี่
ครับ
มองกล้องนู่น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
1 2 3 4
11 12 13 14
5 6
6 17 18 19 20 21 22
7 8 9 10โอเคพี่ถ่ายรูปส่งบริษัทเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับพี่500 บาท สวัสดีครับคุณอาพอดีผมมีตู้เย็นนะครับจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ทำจากโครงเหล็กแข็งแกร่งพี่ลองมาดูก่อน500 500 100 100ไม่เอาเหรอมาดูดิ100 100ก็ไม่เอาเหรอมานี่ผมแกะให้ดู อ้าวลุงคนนั้นไปไหนอะ พี่คนเมื่อกี้ เขาไปไหนวะ ไปไหนแล้วอะ
ไม่มีใครเอาหรอกครับ ไปเลยครับ
ไม่ได้เก็บตังค์นะ
ให้ฟรีก็ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากได้รู้แล้ว
ผมอยากรู้เหตุผลนะเพราะอะไร
ไม่เอาไม่เป็นไร
ไม่ผมให้ฟรีนะ
ให้ฟรีก็ไม่เอาขอบคุณค่ะ
ฟรีก็ไม่เอาเหรอ
จ้า
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่อยากได้ไง
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาขอบคุณมาก
โอเค
เขาเห็นทรงผมแล้ว
เอาไหม เปิดประตูมาดูกันดิ ไม่ใช่มาดูเฉยผมมีของมาให้ พี่
เขากลัวนี่แหละ
ไอ้เหี้ยไม่ออกมาเลยวะ
เขากลัวเธอหมดแล้ว
สรุปไม่มีใครเอาพี่ครับตู้เย็นแจกฟรีในซอยนี้มีใครเอาไหม พี่ ในซอยนี้มีใครเอาตู้เย็นฟรีไหมผมมาแจก พี่เอาไหมป้าตู้เย็นฟรีไหม
ให้เลย
ให้ผมแจกเอาปะ
จริงๆอ่ะ
จริงๆผมให้เลยผมจะถ่ายปิดคลิปแล้วไม่มีใครเอาเลย
เดี๋ยวจะมาเก็บตังค์ป้าทีหลังนะ
เนี่ยไม่ได้เก็บผมให้ฟรีใหม่ๆเลย
จริงๆอ่ะ
จริงๆซื้อมาใหม่เลยสภาพผมเหมือนโจรเหรอ
ไม่ใช่กลัวเดี๋ยวแบบไงเขามาหลอกได้อย่างนี้ไง
เขามาหลอกอะไรนี่ของผมเองเนี่ยผมให้
เหรอ
ฟรีเลยตอนแรกว่าจะขายแหละ
เออ
แต่คืนนี้พอขายแล้วไม่มีใครเอาให้ฟรียังไม่มีคนเอาอ่ะคิดดู
ป้าไม่มีตังค์เนี่ยตู้ใหญ่ป้ายังเปิดไม่ได้เลยโควิดมันเข้า
ใช่เหรอมีไหม เนี่ย
ไม่มีตังค์จริงๆเนี่ยไม่ได้โกหกเนี่ยป้าขายก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กซื้อน้ำแข็งวันละ120
100ได้ไหม
ได้100อะป้าเอา
โอเคอ่ะเปิดมาเนี่ยเป็นหน้าผมป้าจะคิดถึงผมตลอดเวลาเนี่ยเป็นหน้าผม
เออ
เนี่ยเอา100 100ป้ามา
โอเคนะป้าก็ไม่มีตังค์หรอกลูก
โอเค100เนาะขอบคุณครับป้าจ่ายตังค์กันนะ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะ
โอเคครับป้า
สาธุนะ
100นะ
เออ
อาทอน
ทอนด้วยเหรอเฮ้ยไม่ต้องทอนหรอกป้าให้
ดิ อาป้าทอน500
เฮ้ยไม่เอา
เอาไปสิ
ไม่เอา
ก็ป้าจ่าย100ผมทอน
ไม่เอา
เอาไปสิเอา
โอ้ไม่เอาไม่เอา
ผมให้ผมตั้งใจจะมาให้เฉยครับวันนี้เราก็มาถ่ายรายการนะครับ
เหรอ
ใช่แล้วก็มาลองขายดูลองใจคนว่าเขาจะเอาไหมแต่ก็คือ100ป้าก็ซื้อผมนะผมก็อาทอน
อ๋อ โอ้แค่นี้ป้าก็เสียใจแล้วลูกเอ้ย
โอ้ยครับ เต็มที่เลยป้าผมให้ผมตั้งใจจะให้ไม่มีใครรับผมเลย ลำบากกันเนาะป้าผมอยากจะมาช่วยไงแต่ผมอยากจะมาให้ป้าป้าผมทอนให้ป้า500 ผมรู้
ป้าไม่เอาลูก
ไม่เป็นไรป้า
แค่นี้ป้าก็ดีใจแล้ว
เอาป้าเชื่อผมผมให้ตู้เย็นแล้วก็ให้ตังค์ป้าด้วยทอนป้าไม่ต้องเสียใจป้านะผมรู้
ป้าเสียใจว่าป้าเป็นโรคโควิดป้าก็ขายของไม่ได้ป้าเปิดตู้ไม่ได้ป้าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ
อ๋อเอาอย่างนี้ป้าถ้าเสียค่าไฟป้าไปขายต่อได้แต่ผมบอก
ป้าไม่ขายหรอก
ว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ป้าจะไว้ดูใช่
ว่าครั้งหนึ่งมันมีคนเคยมาให้ไง
ว่ามันเปลืองค่าไฟมากน้อยยังไงมันก็ยังดีกว่าตู้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ โอเคสู้ๆนะป้าไม่ต้องท้อแท้นะครับผมก็เข้าใจแหละป้า
ขอบคุณทุกคนทุกคนนะ
ครับผม
ใจเต้นมากๆเลยป้าดีใจที่สุด
ครับผม สุดยอดเลยผม
ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะ
ครับ
คิดอะไรให้ได้สมความปรารถนานะลูกนะ
ครับ ครับขอบคุณครับป้า
ขอบใจมากจ้า
ดูแลตัวเองด้วยครับ
จ้า
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปแล้วครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยนะลูก
สุดยอดเลยครับป้าสู้ๆครับ EP นี้นะครับผมคือสอนอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับผมมาก ๆ เลยครับ วันนี้นะครับผมมาเจอนะครับหลาย ๆ คนนะครับสิ่งที่ผมซื้อมานะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้าเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็เครื่องใช้หลายอย่างที่ผมซื้อมาตั้งใจที่จะมอบให้นะครับก็คือบางคนอ่ะกลัวว่าผมจะเป็นมิจฉาชีพบ้าง กลัวว่าผมจะมาหลอกบ้าง ผมให้มาแล้วก็ไม่กล้ารับบ้าง หรือให้ไปก็ไม่กล้านี่บ้าง คือประเทศไทยเราเนี่ยแม่งมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เป็นปัจจัยไม่ให้กล้ารับของที่มันถูกเกินไปหรือฟรีเกินไปครับ EP นี้ก็ได้ทำการทดสอบจิตใจใครหลาย ๆ คนนะครับ พยายามให้ทุกคนนะครับสู้ต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือเรื่องราวต่าง ๆ นะครับ ก็คือยอมรับครับ EP นี้ก็คือยากความควรถ่ายกลางวันแต่จบตอนดึก แต่ก็ขอให้สู้กันนะครับทุกคนคือไม่มีใครในโลกนี้แม่งเชื่อใจใครง่ายๆหรอกอยู่ที่เราจะตัดสินใจแล้วก็แล้วแต่ใครจะเจอก็ขอให้สู้กันต่อไปนะครับโควิดนี้ก็คือขอให้หายกันครบถ้วนนะครับ แล้วก็เจอกัน EP หน้าเราจะไปทำอะไรกันต่อ สวัสดีครับ ไป เมื่อกี้พี่จ่ายมาอะไร ให้แบงค์อะไร อ้าวงั้นผมก็ต้องทอนพี่ดิอ้าว ทอน500เป็นไงครับ ดีใจไหมพี่ ดีใจไหม รู้สึกไง
ผมไม่หาเรื่องใครนะ
ไอพี่ เอาหน้าอยู่ข้างกันหน่อย หน้าอยู่ข้างกันแล้วยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มเข้าหากล้องหน่อย3 2 1ยิ้มแบบมีความสุข โอเค พี่ไม่ต้องซักมืออีกต่อไปแล้วพี่นะพี่ผมแถมถั่วให้2 ถุง นะครับ ผมครับพี่ครับยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับผมไปขายต่อแล้วใครมองหน้าผมขายหมดพี่ผมขอสอบถามหน่อยตอนแรกที่ผมขี่รถมาเนี่ยพี่คิดว่าอะไร
คิดว่ามาส่งของให้ลูกค้า
เหรอ คิดว่าส่งของลูกค้าแล้วผมเอามาให้พี่พี่คิดว่าขโมยไหมตอนแรกอะ
ก็คิดเหมือนกันค่ะ
ใช่เหรอแต่สรุปแล้วไม่ใช่ขโมยนะพี่ผมตั้งใจที่จะมาให้แหละเห็นพี่นั่งซึมๆหงอยๆไงผมก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกก็ให้พี่แบบมีความสุข เย็นโอ้โหพี่เขาก็ยิ้มน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นยังไงพัดลมแลกรอยยิ้มครับผมแล้วเจอกัน let's go ไป